หนี้รัก เขียนโดยลักษณวดี เล่มหนึ่ง บทที่หนึ่ง บัดนี้ เดี๋ยวนี้ และขณะนี้ หากจะมีใครสักคนถามว่า ตั้งแต่เยาว์มา ฉันจดจำอะไรไว้ได้มากที่สุด ฉันเห็นจะตอบได้ทันทีว่า บ้านเมืองนนท์ สำหรับฉัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแสนนานสักเท่าใด ไม่ว่าฉันจะระเหระหนไปทิศไหน บ้านเมืองนนท์ยังแจ่มจรัสชัดเจนอยู่ในความทรงจำเสมอ จนบางครั้ง ถึงกับเก็บเอาไปฝันว่าฉันได้หวนกลับไปสู่ณที่นั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้นยามตื่น ฉันก็ต้องพบกับความจริงยอกแสยงใจตัวเองว่า อดีตครั้งนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว และไม่มีวันที่จะหวนกลับมาอีก ฉันรักอาณาบริเวณอันร่มรื่น เนื้อที่หลายร้อยขนาด ส่วนใหญ่เป็นสวนทุเรียนแทบทั้งสิ้น ยกเว้นส่วนใกล้บริเวณบ้าน ซึ่งมีทั้งชมพู่ ส้ม น้อยหน่า ละมุด มะไฟหอมหวาน และส่วนหน้าบ้าน ซึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา อุดมไปด้วยมะกอกน้ำ ตะลิงปริง และต้นลำพูต้นใหญ่ แทงรากแหลมอยู่ตามชายเลน ระเกะระกะไปทั่ว ตัวบ้านแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนที่อยู่ริมแม่น้ำเป็นเรือนแพขนาดใหญ่ มีชานยื่นลงไป แต่กั้นลูกกรงไว้เกือบรอบ ยกเว้นตรงทางขึ้นลง เพราะตอนเล็กๆ ฉันซนนักหนา เล่าลือกันว่าจะตายเพราะน้ำหลายสิบครั้ง เรือนแพนี้ ยามหน้าทุเรียนจะใช้เป็นที่รวบรวมทุเรียนจากส่วนนอกส่วนใน ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปอีก นำมาคัดเป็นพวก เป็นเหล่า ทั้งก้านยาว กำปั่น ชะนี ทองย้อยฉัด และยังแยกเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่ เพื่อจะให้พ่อค้า แม่ค้ามาเหมาเอาไป จากเรือนแพมีสะพานยาวทอดตรงมาสู่เรือนใหญ่ สองข้างกั้นลูกกรงโปร่งๆ มีหลังคาคลุมตลอดไว้กันฝน ที่ต้องทำเป็นสะพานก็เพราะ ยามหน้าน้ำราวๆเดือน9ถึงเดือน12 น้ำจะหลากนองล้นตลิ่งเจิ่งไปทั่ว สองข้างสะพานยามหน้าแล้ง จะปลูกถั่วเขียวออกดอกสวัย ครั้นยามหน้าน้ำ ผักบุ้ง ผักกระเฉดก็จะแตกยอดทอดใบ กินอาณาเขตรุกล้ำเข้ามาบริเวณเรือนใหญ่ปลูกอยู่ในที่ดอน ถ้าปีใดน้ำไม่มากนัก ก็จะท่วมไม่ถึง ใต้ถุนบ้านสูงแบบบ้านโบราณ ปักเสาไม้ไผ่กลมๆไว้เป็นระยะ มีมะพร้าวแห้งฉีกเปลือกผูกเป็นคู่ๆ พันจนเต็ม พื้นดินกวาดเตียนโล่ง ด้านหนึ่งมีแคร่ปู ฟากทำด้วยต้นหมาก ทุบให้แบนเป็นพื้นสำหรับวางใบตอง ซึ่งจัดว่าเป็นสินค้าย่อยๆได้อย่างหนึ่ง หรือไม่ก็ใช้บุ่มกล้วยละมุด ตัวบ้านเมื่อพ้นจากบันไดจะเป็นชานโล่ง ขนาดที่เด็กเป็นสิบๆวิ่งเล่นกันได้สบาย เสียแต่ต้องคอยหลบโอ่งลายมังกรสำหรับรองน้ำฝนซึ่งวางอยู่เป็นแถว และกระถางบอนโกศลสลับกับโอ่งอีเล้งแบบเก่าปากบาน ปลูกบัวขนาดจิ๋วหลายสิบสี มุมระเบียงแต่ละมุมยังมีต้นปาล์มใบพัด ปลูกอยู่ในกระถางโบราณแบบเก่า ซึ่งถ้าหลบไม่ดีหนามอันแหลมคมที่ก้านเป็นต้องเกี่ยวเอาเจ็บขนาดเลือดออกซิบๆได้ทุกที จากชานบ้านมียกพื้นแคบๆแล่นกลางผ่านห้องทุกห้อง ยกพื้นนี้ปูด้วยไม้สักทองแผ่นทั้งยาวและใหญ่ เมื่อถูกขัดถูมานานจึงเป็นเงาวับ ที่ยกพื้นนี้เองใกล้เสากลาง จะมีพรมเจียมผืนเล็กๆ ปูอยู่ใกล้ตั่งไม้ประดู่ขัดมันตัวเตี้ยๆ บนนั้นมีตั้งแต่เชี่ยนหมากไม้กลึงขนาดใหญ่ บรรจุตลับใบเล็กใบน้อย เข้าชุดกับกระโถนไม้กระทายสารลายละเอียดยิบ มีฝาครอบสำหรับใส่พลูนาบและขันน้ำพานรองลงหิน ตลอดจนขวดใบเล็กใบน้อย จากเรือนหน้านี้ นอกชานจะหักเป็น
Sample complete. Ready to continue?